ด้วยความห่วงใยในความเป็นอยู่และคุณภาพชีวิตของพี่น้องประชาชนในทุกภูมิภาค รัฐบาลพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา นายกรัฐมนตรีจึงมีนโยบายสนับสนุนเส้นทางคมนาคมให้เชื่อมโยงอย่างทั่วถึงทั้งในประเทศและต่างประเทศ ข้ามพรมแดนไปยังมิตรประเทศในภูมิภาค โดยหนึ่งในโครงข่ายสำคัญที่เชื่อมโยงการเดินทางและโลจิสติกส์ในพื้นที่ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ คือเส้นทางจากแหลมฉบัง นครราชสีมา หนองคาย สู่สปป.ลาวและจีน เพื่อสร้างความเจริญทั้งทางสังคมและเศรษฐกิจ กระทรวงคมนาคม ภายใต้การกำกับดูแลของนายศักดิ์สยามชิดชอบ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคม จึงได้พัฒนาเส้นทางทั้งขนส่งคนและสินค้าเชื่อมต่อชายแดนในพื้นที่ภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบน เข้ากับประเทศสปป.ลาว ต่อเนื่องถึงประเทศจีนตอนใต้ โดยมีโครงการสำคัญที่ดำเนินการมาแล้วอย่างต่อเนื่อง ดังนี้ หนึ่ง โครงการรถไฟความเร็วสูง สายกรุงเทพ นครราชสีมา หนองคายเพื่อเป็นทางเลือกใหม่ในการเดินทางเชื่อมโยงภูมิภาค ยกระดับคุณภาพทั้งด้านความรวดเร็วและการให้บริการ โดยแบ่งการดำเนินการเป็น สาม ส่วน คือ ระยะที่ หนึ่ง ช่วงกรุงเทพ นครราชสีมา ซึ่งอยู่ระหว่างการก่อสร้าง คาดว่าจะแล้วเสร็จในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า และระยะที่ สอง ช่วงนครราชสีมา หนองคาย ซึ่งดำเนินการออกแบบแล้วเสร็จ อยู่ระหว่างจัดทำรายงาน อี ไอ เอ โดยคาดว่าจะก่อสร้างแล้วเสร็จในปี สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบเอ็ด และส่วนสุดท้ายคือการเชื่อมต่อโครงข่ายรถไฟของสปป.ลาวและจีน โดยสะพานรถไฟข้ามแม่น้ำโขงแห่งใหม่ ที่รองรับทั้งรถไฟความเร็วสูงและรถไฟทางคู่ สอง โครงการรถไฟทางคู่ ปัจจุบันเปิดให้บริการถึงขอนแก่น เหลือช่วงสุดท้าย ขอนแก่น อุดรธานี หนองคาย เพื่อพัฒนาโครงข่ายทางรถไฟเดิมให้มีประสิทธิภาพยิ่งขึ้น เชื่อมโยงการขนส่งสินค้าระหว่างภาคตะวันออกเฉียงเหนือกับท่าเรือแหลมฉบัง และเตรียมเชื่อมโยงการขนส่งสินค้าผ่านแดน ด้วยสะพานรถไฟแห่งใหม่ เชื่อมไทย ลาว และย่านเปลี่ยนถ่ายสินค้า Transshipment Yard ที่สถานีนาทา และท่าเรือบก Dry Port ที่จังหวัดขอนแก่น เพื่อเปิดประตูการค้าจากภาคตะวันออกเฉียงเหนือสู่เวทีโลก สาม โครงข่ายถนน พัฒนาทางหลวงสายหลักที่เป็นโครงข่ายเอเชียนไฮเวย์ตามกรอบความร่วมมืออนุภูมิภาคลุ่มแม่น้ำโขง หรือ จี เอ็ม เอส ให้มีขนาด สี่ ช่องจราจรขึ้นไป เพื่อรองรับการเดินทางและขนส่งสินค้าได้อย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้น โดยเฉพาะอย่างยิ่งการพัฒนาโครงข่ายทางหลวงสายใหม่จากอุดรธานีไปยังบึงกาฬเพื่อรองรับการเปิดสะพานมิตรภาพไทยลาวแห่งที่ ห้า บึงกาฬ บริคำไซที่อยู่ระหว่างการก่อสร้าง สำหรับในอนาคตเมื่อมีปริมาณการขนส่งสินค้าเพิ่มมากขึ้น จะมีแผนดำเนินการพัฒนา เอ็ม อาร์ Map หรือโครงข่ายทางหลวงพิเศษระหว่างเมือง ควบคู่กับทางรถไฟอย่างบูรณาการ โดยเฉพาะเส้นทาง เอ็ม อาร์ สอง จากหนองคาย เชื่อมต่อไปยังท่าเรือแหลมฉบัง เพื่อบูรณาการเส้นทางขนส่งและโลจิสติกส์อย่างมีประสิทธิภาพ ลดผลกระทบต่อประชาชน และเปิดพื้นที่การพัฒนาใหม่ในภูมิภาค รองรับการเชื่อมโยงทางเศรษฐกิจกับประเทศเพื่อนบ้าน และนี่คือความมุ่งมั่นของกระทรวงคมนาคมในการรับใช้พี่น้องประชาชน สร้างคุณภาพชีวิตที่ดีด้วยโครงสร้างพื้นฐานด้านคมนาคมที่เข้มแข็งและเป็นระบบเพื่อเตรียมความพร้อมในการแข่งขันทางเศรษฐกิจระดับนานาชาติตามนโยบายของรัฐบาลในการสร้างความเจริญรุ่งเรืองให้กับภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนอย่างมั่นคง มั่งคั่ง ยั่งยืน สืบไป